สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มไมอามี่นะคะ อยู่โรงเรียนนวมินทราธิรูปสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกท่านมาชมกับพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซกันนะคะ พวกเรามีสมาชิกทั้งหมด สาม คนค่ะ คือ หนึ่ง นางสาวเกตมณีแก้วกวยเลขที่ ยี่สิบ สอง นางสาวณัฐนิชาบุญหล่อเลขที่ ยี่สิบสี่ และดิฉัน นางสาววิริยาบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ บุคคลที่เราเห็นภายในรูปนี้นะคะ คือมาดามทุสโซ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซค่ะ เป็นผู้มีพรสวรรค์ในการรังสรรค์หุ่นขี้ผึ้งเป็นอย่างมาก ในช่วงปฏิวัติของฝรั่งเศส มาดามทุสโซได้นำหุ่นออกมาแสดงทั่วเกาะอังกฤษ และในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ได้ตัดสินใจลงหลักปักฐานถาวรที่กรุงลอนดอนสร้างพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซขึ้นมา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบเก้า ปี ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นของบริษัทเมอร์ลินเอนเตอร์เทนเมนต์กรุ๊ปจำกัดค่ะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนในการปั้นหุ่นขี้ผึ้งค่ะ หุ่นขี้ผึ้งมีอยู่ทั้งหมด แปด ขั้นตอน หนึ่ง การคัดเลือกแบบ สอง การปั้นขึ้นโครงร่างของหุ่น สาม การหล่อสัดส่วนตามโครงร่างที่ได้ขึ้นไว้ สี่ การติดผมจะใช้ของแหลมจำพวกเข็มจิ้มผมลงทีละเส้น จนกว่าจะเสร็จทั้งหมดค่ะ ห้า การใส่สี จะเป็นการตกแต่งรายละเอียดและสีสันตามหุ่นต้นแบบ หรือตามบุคคลต้นแบบค่ะ จะมีการผสมสีต่างๆเพื่อใช้ในการทาหุ่น หก ทำนัยน์ตาและฟัน จะหล่อจากซิลิโคนหรือขี้ผึ้งเหมือนกันก็ได้ และตกแต่งรายละเอียด เจ็ด สวมเสื้อผ้าต่างๆ ตามบุคคลหรือหุ่นต้นแบบ แปด จบผลงานและตรวจสอบความเรียบร้อยของหุ่น เช็คสภาพและความเหมือนของหุ่น
และสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซนะคะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ สามารถที่จะลง บี ที เอส และเดินมาได้เลยนะคะ ไม่ไกลมากด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราขอจบการรายงานโครงงานแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ